ผมไปเจอในคลิปแล้วเห็นปุ๊บ หุย สวยน่ารักใช่เลย เอ๋ ตายห่าแล้วไม่เหมือนนะไม่ ไม่เหมือนนะ <laughs> โอ้ยเมื่อกี้มาดูจะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ผมมามาสำรวจเขาโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย ได้แต่ตัวดื้อมาเพื่อนๆ เรียบร้อยตัวที่สอง สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้อ่าอยู่ใกล้ๆในส่วนของ กระบะเลี้ยงหอยขมยักษ์รัตนกันนี่เองแต่ว่าเราจะไม่ได้มาพูดในเรื่องของเกี่ยวกับหอยนะ นี่ผมเตรียมกระมังไว้แล้วนะกระมังก็ใส่น้ำไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะเพื่อนๆ ใส่ไปอีก ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะนี่ ให้เดาสามวิดูซิว่าผมจะทำอะไร หนึ่ง สองสามเฮ้อเทคนิคผมก็คือผมจะจะจะปล่อยไว้อย่างนี้แหละผมจะเอาออกดันนะ เอาเอาเอาลากออกมาให้ออกเนี่ยกระแสน้ำมันดันกระมังไว้สองสองอัน ฝั่งนี้อันนึงแล้วก็ฝั่งนี้อันนึงให้มันดันมาทางนี้ มันจะได้ไม่ลอยไปไหน มา คลิปนี้จะมา unbox ตึงผมก็ยังไม่ดูนะบอกตรงเลยยังไม่ดูเหมือนกันแต่ว่ากรีดแล้วนะกรีดแล้วแต่กรีดแล้วไม่ดูเพราะว่าลุ้นเหมือนกันนะเพื่อนๆมาเดี๋ยวมันลุ้นพร้อมกันเลยว่า ผมจะ จะจะจะ เฮ้ย เฮ้ย สีไม่เหมือนเปล่าวะ <laughs> นี่ไปดมแกะแกะแกะดูก่อนนะนี่ดึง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  เอ้า อ๋อ อ๋อเขาสองคู่เอ้า เฮ้ เฮ้ ตายห่าแล้วไม่เหมือนนะไม่ ไม่เหมือนนะ <laughs> ไม่เหมือนนะเอาไม่ได้ดูไม่ได้ดูก่อนจริงนะตอนแกะกล่องอ่ะตอนแกะกล่องผมก็ ก็ ก็เขาเรียกว่าปิดกล่องไว้ก็คือกะมาลุ้นหน้ากล้องให้เห็นหน้า acting ผมจริงๆอ่ะจริงๆผมผม หนึ่งละ สั่งมาสองคู่นะเพื่อนๆอ่า ผมว่าเขาส่งผิดหรือยังไง อันนี้ตรงปก
Yes!
ยังไงเนี่ย อันนี้ตรงปก อันนี้อะไรอันเนี้ยอันนี้ผมจะบอกว่ามันมันเป็นสายพันธุ์ หูช้างเรดเทลนะเพื่อนๆหูช้างเรดเทล ผมขึ้นภาพให้ผมมาไปเจอในคลิป ผมไปเจอในคลิปแล้วเห็นปุ๊บ หุย สวยน่ารักใช่เลย นะ ก็เลยสั่งมาสองคู่อันนี้มาเออเขา ผู้เหรออ๋อ เดี๋ยวแก้ แก้ข่าวแก้ข่าว <laughs> แก้ข่าว แก้ข่าวแก้ข่าว นี่ เกือบเกือบหน้าแตก ดี ดีนะ ดีนะสายตา นิดนึง คิดว่าในหัวเมื่อกี้ตอนคุยใช่ไหม คิดอยู่ว่าเฮ้ยดีนะที่เราถ่ายตอน ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายถ่ายตอนที่ว่ากรีดกล่องไงเพื่อนๆนะ นี่มอม้าคืออะไร พอพึ่งคืออะไร มันถูกแล้วใครเดาออกให้สามวิ หนึ่ง สองสามอ่ะผมว่าหลายคนเดาออกผู้กับเมีย คือตัวเมียเอกลักษณ์มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบนี้เออ ตัวผู้มันก็จะเป็นหูแบบนี้ ไอ้ห่าในความทรงจำเราหูเราเราก็นึกว่าสี่ตัวมันต้องเป็นแบบนี้ทั้งหมดเออถ้ามันเป็นแบบนี้ทั้งหมดมันคือตัว อ่า ตัวผู้สี่ตัวใช่ไหมครับโหเหงื่อตกเลยเมื่อกี้ นึกในใจเฮ้ยฟาร์มเขาโปรไฟล์เขาก็ดีนะ เออ เกือบเกือบบ้งเกือบบ้งเกือบบ้งมาโอเคมาต่อเลยโธ่ จริงๆเลยไก่จะจริงๆเลยเกือบแล้ว เฮ้ยถ้าผมต้อง เอาเอากรรไกรให้หน่อยสิ เชื่อไหมว่ามันมีคนรอสมน้ำหน้าผมอยู่แล้วพอผมพูดเมื่อกี้ว่ามันไม่ตรงปกนะมัน นะเขาหยุดเดินแล้วเขามองปุ๊บแล้วสายตาเขาจะบอกว่าอืมกูบอกมึงแล้วใช่ไหมกูเตือนเนี่ยสายตาจะบอกบอกอย่างนี้เลยนะเพื่อน
ว่าว่าจะถามอยู่ว่าพอพานกับมอม้าคืออะไร
<laughs> ตากล้องตากล้องอดีตอดีตตากล้อง เกือบแล้วเกือบโดนคน เกือบโดนคนสมน้ำหน้าแล้วนี่น้องน่ารักไหม เออเดี๋ยวระหว่างนั้นผมขึ้นภาพให้ดูก็แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนนี้ผมจะแช่ไว้ในอ่า กระมังแช่ไว้ในกระมังที่เราเตรียมไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะใส่ไปเลย แล้วผมจะ แกะอันนี้ก่อนแล้วกัน เราก็ลืมไปว่าเอกลักษณ์ของตัวผู้กับตัวเมียมันไม่เหมือนกันเนาะ เราจะ มาเริ่มเลี้ยงปลากันนะครับเพื่อนๆฮิวใจ จะบอกเลยว่าฮิวใจ ในเมื่อ กระบะน้ำเนี่ยผมทำคลิปฮิวใจไปแล้วใช่ไหม เราก็เลี้ยงปลาเราก็จะฮิวใจด้วย อืมเราก็จะมาลอยทิ้งไว้ก่อนนะสักครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้ผมไม่รีบบางคนอาจจะสิบห้านาทีนะ อาจจะสิบห้านาทีนะเพื่อนๆผมก็จะ เอาง่ายๆว่าวันนี้มีเวลาพอสมควร นี่ให้น้องอยู่ตรงนี้ไปก่อน นะ เดี๋ยวตอนมาแกะน้องค่อยว่ากันแต่ว่าผมจะปล่อยอย่างเงี้ยไว้สักครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจะต้องมีอย่างอื่นไปทำอีก น้องอยู่อย่างนี้แล้วเกือบบ้งเลยอ่ะ นะ อันนี้ อ่าที่เราทำคลิปไปเนาะก็ผ่านมา ตั้งแต่ลงหอยไปผ่านมากี่วันแล้วเนี่ย ห้าหกวันห้าวันหรือเปล่ากว่าจะได้ลงคลิปไม่รู้ว่าคลิปนี้ผมจะได้ตัดวันไหนนะเพื่อนๆบางทีคลิปผมมันก็ไม่ได้แบบวันต่อวันนะบางทีก็ทำทิ้งไว้ <laughs> หลายวันอยู่ครับแล้วก็มาตัดอีกทีหนึ่งผ่านไปประมาณสักสองชั่วโมงนะ <laughs> ผมไปธุระกลับมาแล้วนะเพื่อนๆคือต้องบอกว่าจริงๆไม่ต้องไม่ต้องนานขนาดผมก็ได้นะจริงๆเอาแบบคนใจร้อนเลยอ่ะใจร้อนเลยคือแช่ไว้สิบห้านาทีแล้วก็เทลงได้เลยนะครับแล้วก็จะเซตไว้ในกระมังเนี่ยสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ปล่อยก็ได้ถ้าคนรีบหรือว่าสิบห้านาทีอย่างละสิบห้านาทีก็ได้มันจะมีสองขั้นตอนนะคือเอาถุงแช่ไว้นะครับในน้ำของเราที่จะปล่อยนะสิบห้านาทีแล้วก็ขังเขาไว้ในเนี้ยสักสิบห้านาทีก็เป็นสามสิบนาทีนั่นคือถ้าคนรีบนะแต่ผมนี่คือผมทำแบบนี้เสร็จปุ๊บผมก็ไปทำอย่างอื่นนะเพื่อนๆแล้วก็กลับมาแล้วก็ทำเป็น step ไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยจะดูแบบเหมือนเวลานานหน่อยนะ มาเดี๋ยวเรามาปล่อยกันเลยนะครับคือจริงๆแล้วอะถ้า ถ้าใครสามารถกักโรคได้ก็จะดีนะครับ เขาก็จะนิยมเนาะถ้ามีปลาตัวอื่นเนาะแต่ของผมนี่คือมันไม่มีปลาตัวอื่นไงพอมันไม่มีปลาตัวอื่นปุ๊บเนี่ยเราก็จะใส่ใส่ไปเลย อ่ะเดี๋ยวจะค่อยๆค่อยๆปล่อยน้อง ปั๊บ น้ำเข้าไปแล้วลูก น่าจะไม่มีปัญหา ให้น้ำค่อยๆเข้าไป อุ้ย ให้น้ำให้น้ำเขาค่อยๆซึมเข้าไป รอสักแป๊บหนึ่งถ้าถุงป้าถ้าถุงเขาเขาอ้าเดี๋ยวเขาก็เขาก็ว่ายออกมาเองนะเพื่อนๆถ้าปากถุงเขาเปิดนะ รอสักแป๊บหนึ่ง เข้าแล้วอันนี้ อันนี้เราหาโพหน่อยนึง ให้น้ำในกระมังเขาว่ามันเข้าไป red tail red tail หูช้าง red tail เดี๋ยวเขาก็จะแบบ ดุกดิกดุกดิกในนี้ในนี้อ่านี่อันนี้ลำตัวเขาโผล่มาครึ่งนึงแล้วอันนี้ ปั๊บโอเค เฮ้ยมีตัวหนึ่งออกไปแล้ว <laughs> ออกไปตอนไหนเนี่ยโอเค แบบแต่แบบนี้ไม่น่ามีปัญหาหรอกเพราะว่า ผมแช่ไว้นานไงเพื่อนๆนะทำขั้นตอนหนึ่งก็ไปทำอย่างอื่นนะออกไปข้างนอกมากลับมาก็ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง เอาอันนี้ออกไปเลยลูกอืม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วลุยน้องสวยไหมน้องสวยนี่ว่า ตรงปกนะ ต้องบอกว่าตรงปก อุ้ยออกหมดแล้วโอเค น้องออกหมดแล้วครับ อืม ดูซิน้องตรงปกไหม เฮ้ยน้องตรงปกเกือบบ้งแล้วผมอะ <laughs> เกือบบ้งแล้วนะโอ้เราก็จำภาพแต่น้องตัวผู้ไง เราก็ตัวเมียเหมือนปลาซิวเลย <laughs> มองตอนแรกนะก็ก็คิดว่า เอ้ยนึกว่าเราจะจะโดนร้านแล้วเพราะเห็นราคามันค่อนข้าง จะต่ำหน่อย นะเราก็ไม่อ่านเม้นต์อะหลายๆเม้นต์นะในโพสต์เขาอะอ่านอ่านเม้นต์เขาก็บอกว่าเวลาส่งจริงๆมันแบบนี้เลยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เห็นหลายเม้นต์โพสต์แบบนี้เลยนะ เออแล้วก็มีบางคนที่เหมือนเป็นลูกค้าประจำเขาแล้วก็สั่งนะแต่ก็ถ้าถ้าใครอยากรู้ว่าก็เดี๋ยว ถามถามมาในเม้นต์ เพื่อนๆมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเกือบไปแล้วเดี๋ยวตามไปดูเลยโอ้ยเมื่อกี้มาดูจะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน ผมมามาสำรวจเขาโอ้โห จะรอดไหมเนี่ย เขาล่วงไปตรงนี้เขาโดดออกเพื่อนๆเออ ผมก็ไม่รู้นะว่า เขาโดด เขาโดดออก ดูสิน่ะแล้วโอ้โห นั่นนั่นนั่นแสดงว่ามันดื้อมันโดดออกนี่วันเนี้ย เออ ดีนะไม่ตาย อีกสามตัวอยู่ในนี้นี่มีมีสามตัวอยู่ตรงนี้นี่ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ผมเดินมาดู <laughs> ผมเดินมาดูน้องเอ้าในกระมังไม่มี ตกใจเลย เกือบครึ่งชั่วโมงอ่ะเพื่อนๆ เกือบครึ่งชั่วโมงก็เผลอเกินอ่ะเกือบสี่สิบนาทีอ่ะ ผมเห็นกระมังว่างเปล่าผมไอ้ยา ตาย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 แล้วดูสินะไอ้นี่ติดหูเหอตัวฝุ่นติดเต็มเลย โอ้อยู่ดีไม่ว่าดีมันโดดออกตรงเนี้ยเกือบตาย เจอ เจออยู่ตรงนี้ตรงซอกนี่ เอาเอาเอาเดี๋ยวดูก่อนดูนี่นี่น้องมันหลบอยู่ตรงนี้ โอ้แล้วกลางคืนนี้เขาจะโดดออกจากอ่างไหมเนี่ย เออไม่รู้นะไม่รู้ว่า ปกติที่แคบๆอย่างเงี้ยเขามาเขาเป็นลักษณะนี้เนี่ยคือเขาโดดใช่ไหม ตาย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  อยู่ตรงนี้ไปก่อนนะอย่าเพิ่งโดดนะน้องหนู โอ้โหปิ๊บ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 เลยอะ เกือบละ น้องรอดน้องรอดไม่รู้ว่าไอ้นี่หูเขาโอเคหูตอนแรกเอามาปล่อยหูเขาจะดูแบบ เหมือนจะเอียงเอียงอันนึง สงสัยออกมันแรงไปหรือเปล่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าไหม เนี่ยผมใส่ออกใช่ปะ รู้สึกออกมันแรงไปหรือเปล่า เหมือนน้องเขาแบบว่ายน้ำแบบโต้โต้ออกซิเจน เยอะแล้วเหมือนอาจจะคิดว่า เหมือนฝนตกหรือว่าน้ำล้นอะไรอย่างงี้ป่ะเขาก็เลยออกจากอ่าง <laughs> เกือบไปจะบอกว่าเกือบไป โอเค มา ปิดคลิปด้วยการ ปล่อยน้องแบบธรรมชาตินะ เกือบไปนอนตายบนพื้นแล้วเอาไปหาเพื่อน เจอแล้วมาเป็นคู่ เออ โอ้ นี่แหละครับก็ถึงบอกว่า ประสบการณ์ เนาะ ประสบการณ์ครั้งแรก นี่ เฮ้ย สามตัวไปไหนตัวแล้วเอาอยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง นู่นเกือบโดนทิ้งแล้วไหมล่ะนู่นเพื่อนอยู่นู่น นู่นเพื่อนอยู่นู่น ไงเป็นไงเป็นไงล่ะ ไงล่ะ อืมแต่ดูแล้วคือน้องเขาก็ไม่ค่อยตื่นคนเท่าไหร่นะ อ่ะโอเค ตามนี้แหละ ไว้ตรงนี้ก็แล้วกันแล้วก็ อ๋ออันนี้ก็หมายขมรัตนะ อาหารให้สองสามวันนี้แล้วเนี่ยให้ไปห้าก้อนไม่หมดยังไม่หมด ตัวไหนชอบกินผักกินหญ้าก็จะไปอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวผมเจอปัญหาเรื่องแดดครึ่งวันด้วยผม คิดก่อนว่าจะทำยังไงดี อ่ะสรุปดูซะก่อน โอ้โหตอนนี้ตัวเมียมั้งเนี่ย เดินออกมาดูเมื่อกี้ไม่ทันแข็งแล้ว
Oh no!
โอ้โห ยังอยู่ไหมครบไหมทีนี้ ครบไหมเนี่ย ได้แต่ตัวดื้อมาเพื่อนๆเรียบร้อยตัวที่สอง ตัวรอบนี้เป็นตัวเมียครับ รอบนี้เป็นตัวเมีย โอ้โหพอมาเห็นปุ๊บแข็งไปซะแล้ว เฮ้ยเมื่อเมื่อตอนเย็นๆตัวผู้รอบนี้มาตัวเมีย ได้แต่ตัวดื้อมาจริงๆเลย นะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นก็ไปเป็น ไปอยู่กับต้นกล้วย กล้วยแดงอินโดนะลูก เออให้ไปอยู่กับกล้วยแดงอินโดซะเลยอ่ะนี่เป็นปุ๋ยให้ต้นนี้ไป นี่ เดี๋ยวต่อไปนะเราก็จะมานั่งดูหอยตรงนี้นะดูหอยด้วยแล้วก็ ดูเจ้าปลาหางนกยูงด้วย แต่นู้นนะดูดิอุ้ยเขาไปโดดน้ำอ่ะเพื่อนๆคือน้ำตรงนั้นนะออกมันแรงมาก เหมือนเขาไปเล่นน้ำ แสดงว่าผมต้องเอาออกไปอยู่กลางๆหน่อยนะดูแล้วเนี่ย ออกต้องมาอยู่กลางๆหน่อย อันนู้นนะน้ำมันแรงเพราะว่าหัวนั้นมันตันแล้วมันก็เลยไปออกหัวนั้นหัวเดียวน้ำเดือดบุบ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 เลย นะเดี๋ยวต้องเอาออก เหมือนเขาไปโดดเล่นน้ำเมื่อกี้คาตาเลยเขาไปโดดดึบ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 เลยเพื่อน นั่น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 ไปอีกแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวตอนแรกว่าจะปิดคลิปเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่ เห็นไหม น้องเขาไปเล่นอยู่ตรงนี้ ไปไหนแล้วไปไหนแล้วล่ะหรือว่าผมมานั่งตรงนี้แล้วเขากลัว เสียงดังด้วยแล้วก็พูดเสียงดังด้วย เดี๋ยวน้องอยู่ไหนเห็นไหมเห็นน้องอยู่ไหม เขามาเล่นตรงออกอะเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะลองปิดออก ออกนี่ ดูซิว่าเขาจะมาออกตรงกลางนี่หรือเปล่า ผมจะมาไว้ตรงกลางนี่แหละ เอาไว้ริมไม่ได้แล้วเอาไว้ริมกลัวเขาโดด เดี๋ยวโดดออกมานี่ แย่เลยส่วนหอยก็พอไปเปิดออกตรงนั้นใช่ไหมก็ไปกูอยู่ตรงนั้นเพราะว่าตรงกลางผมเอาออกไปใส่ไง อ๋อเขามาเล่นน้ำตรงออกตรงนี้เพื่อนๆ มานี่แหละมานี่แหละมานี่แหละอยู่ตรงนี้แหละ จริงๆแล้วผมว่า เอ่อ เขาก็น่าจะเป็นปลาที่ชอบออกซิเจนถ้ามีก็คงดีถ้าไม่มีก็คงไม่เป็นอะไรนะ คลิปแรก อี พี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ผมบอกว่า เลี้ยงปลาหางนกยูงไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนก็ได้นะก็คือที่จั่วไว้แบบนั้นคืออันนั้นนะตั้งใจว่าจะเลี้ยงไม่ใช้ออกซิเจนจริงๆนะฮะเพื่อนๆแต่ว่าในของ ไอตัวน้องสี่ตัวเนี้ยคือหนึ่งเลยผมเลี้ยงหอยขมรัตนะใช่ไหมผม อ่าต้องการให้เขาเนี่ยมากินลูกยุงครับ ลูกยุงหรือลูกน้ำเพราะว่าตอนที่ผมเลี้ยงหอยโข่งหอยโข่งยักษ์ใต้อะจะบอกว่า มันมีลูกยุงเยอะแล้วหอยผมมาเกิดตายแล้วก็มันมีหลายสาเหตุนะแล้วก็มันมีเหมือนแบบเขาเรียกว่า เหมือนไส้เดือนน้ำหรืออะไรสักอย่างหรือลูกยุงยาวๆมันมีอยู่ใน ในกระบะไงนะแล้วเราไม่ได้มีปลาไงก็เลยไอ้กระบะเนี้ยก็เหมือนกันตอนแรกก็คิดว่าจะใช้ปลาหางนกยูงที่มีอยู่แหละไปใส่แต่พอคิดไปคิดมาปุ๊บเอ้ยมันต้องใช้เวลาในการเลี้ยงหลายเดือนเนี่ยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเราหาปลา หาปลาสวยๆมาเลี้ยงเพิ่มเติมเพื่อที่จะมานั่งดูดีกว่าเพราะว่าโซนหน้าบ้านเนี่ยจะเน้นไปในส่วนของเขาเรียกว่าเลี้ยงหอยฮิวใจแล้วก็เลี้ยงปลาฮิวใจนะแล้วก็เน้นน้ำใส ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆยังไงคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่นะครับที่เริ่มต้นนับหนึ่งกับผมไปนะถ้าใครอยากเลี้ยงปลาแล้วก็มีเวลาว่างนะครับก็ มาปรึกษาปัญหาพูดคุยกันได้แนะนำกันได้นะครับยินดียินดีนะครับตอบทุกคอมเมนต์เราก็อ่านทุกความคิดเห็นเหมือนกันนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปละสวัสดีครับ ยืนว่าใหญ่เลยอ่ะ น้องว่าใหญ่เลย น้องก็เล่นออก แม่ถ้าเน้นเลี้ยง เน้นเลี้ยงแบบฝูงสวยๆนั่งดูเพลินแน่เลยอ่ะ โอเค